ค่ะมาตามกันต่อเรื่องของ The Icon Group กันนะคะอย่างที่บอกว่าความเคลื่อนไหวมีขึ้นตลอดทั้งวันแล้วก็ไม่แผ่วลงเลยนะคะ
ใช
ทั้งจำนวนบอสต่างๆรวมถึงผู้เสียหายที่เข้ามาร้องทุกข์นะคะมีตอนนี้เนี่ย240
่
คนเฉพาะวันนี้นะเพราะว่าเปิดให้มีการแจ้งความร้องทุกข์รวมกันแล้วเนี่ย4
ใช่
วันด้วยกัน
ค่ะ
ทยอยมาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แต่ในกรุงเทพนะคะปริมณฑลก็มีผู้เสียหายเช่นเดียวกันมูลค่าความเสียหายณเวลานี้อยู่ที่266
อืม
ล้านบาทค่ะขณะเดียวกันผู้เสียหายก็เยอะความเสียหายมูลค่าก็มหาศาลเตรียมที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การเป็นคดีพิเศษค่ะก็มีการได้รับคำยืนยันชัดเจนอีกฝากฝั่งหนึ่งของทางตำรวจนะคะว่าบอสทั้ง 6 คนณเวลานี้มีสถานะเป็นผู้ต้องหาแล้วค่ะ มาไล่เรียงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับ The Icon Group กันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะที่นายกันกันตถาวรดารานักแสดงชื่อดังพร้อมกับทนายความก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชนกรณีที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ The Icon Group ว่าสถานะเนี่ยคือไม่ใช่บอสนะคะ
อืม
บอสเนี่ยเป็นสิ่งที่คนที่มาร่วมเนี่ยเขาเรียกกันเหมือนเป็นการให้เกียรติกันนะคะซึ่งคุณกันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นแค่
ค่ะ
brand ambassador เท่านั้นวันนี้ค่ะคุณกันก็เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.ซึ่งก็ใช้เวลาในการให้ปากคำนาน 4 ชั่วโมงนะคะพร้อมกับระบุว่าสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวแล้วก็รอสัมภาษณ์สื่อมวลชนเจาะมาเยอะขนาดนี้เลยค่ะคุณกันก็บอกว่าเมื่อวานนี้ที่แถลงข่าวให้รายละเอียดไปหมดแล้วฟังเสียงเพิ่มเติมของคุณกันกันค่ะ
วันนี้ครับเดินทางมาอย่างที่ได้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจครับแล้วก็ได้ให้ข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริงครับจาก
วันนี้เดินทางมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และได้ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
ผม นะครับข้อมูลที่ได้รวบรวมมาทุกๆอย่างนะตอนนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งตอนนี้
ได้รวบรวมข้อมูลมาทุกอย่าง ให้เจ้าหน้าที่สอบสวนเรียบร้อยแล้ว
เรื่องเข้าสู่กระบวนการ
ตอนนี้เริ่มเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ยุติธรรม เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะให้ความร่วมมือทุกอย่างในลำดับขั้นตอนต่อไปอย่างเร็วที่สุดต่อไปเพื่อให้เกิดความชัดเจน
จะดำเนินการและก็ให้ความร่วมมือทุกอย่าง เพื่อให้เกิดความชัดเจนและถูกต้องอย่างเร็วที่สุด
และถูกต้องอย่างเร็วที่สุดนะครับ ผมคงสามารถให้ข้อมูลได้เท่านี้จริงๆครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องเข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่สามารถให้ความคิดเห็นความรู้สึก
ไม่สามารถให้ความคิดเห็นถึงความรู้สึก
หรือใดๆนอกจากนี้ได้แล้วครับอันนี้ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนจริงๆครับ
นอกจากนี้ได้
วันนี้คุณกันมาในฐานะอะไรฮะ
วันนี้มารับทราบนะครับว่าเราจะมาแสดงความบริสุทธิ์โดยการที่เราเอาข้อมูล
วันนี้มาแสดงความบริสุทธิ์โดยเอาข้อมูลมาแจ้งให้เจ้าหน้าที่
มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนครับและมีการให้สัมภาษณ์ทุกอย่างไปได้หมดแล้วให้ข้อมูลไปได้หมดแล้ว
มา
ขออนุญาตนะครับวันนี้ผมคงได้เท่า
ซึ่งได้ให้ข้อมูล
ให้ในฐานะพยานหรือให้ถ้อยคำ
นี้จริงๆครับ ขออนุญาตนะครับ ทีนี้น่าจะต้องเป็นเรื่องของกระบวนการแล้วนะครับผมขออภัยจริงๆครับผมคงได้เท่านี้จริงๆครับ
ให้ถ้อยคำหรือพยานฮะ
นี่ก็เป็นข้อความจากทางฝากฝั่งของคุณกันนะคะก็บอกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจทีนี้มาฟังจากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่กันบ้างค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการปราบปรามได้ออกมาแถลงข้อมูลความคืบหน้าคดีบริษัท
ค่ะ
The Icon Group บอกว่าตอนนี้ยอดผู้เสียหายที่เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ที่บก.ปคม.
วันนี้วันเดียว 240 คน ตลอด 4 วันที่ผ่านมาผู้เสียหายรวม 740 คน มูลค่าความเสียหายกว่า 266 ล้านบาทนะคะ ซึ่งศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปราม ได้มีการจัดพนักงานสอบสวนมาอำนวยความสะดวกเอาไว้ 70 นายต่อวัน แต่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้สถานีตำรวจทั่วราชอาณาจักร รับแจ้งความร้องทุกข์ในคดี The Icon Group ได้เช่นกัน เพื่อที่หลายๆคนบางทีอย่างเงี้ยผู้เสียหายเขาอยู่ต่างจังหวัดไกลมากไม่สะดวกจะเข้ามาในกรุงเทพนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะได้ไม่ต้องเดินทางมาถึงที่บก.ปคม.นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะ เนื่องจากมูลค่าความเสียหายมันสูงถึง 266 ล้านบาท ก็เข้าเงื่อนไขที่จะเป็นคดีพิเศษ อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI แต่ว่าอันนี้ทางตำรวจบอกว่าไม่มีผลนะกับการร่วมกันทำคดี เนื่องจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ DSI ก็สามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะนี่ในส่วนของความคืบหน้าในผู้เสียหายนะคะที่มาร้องทุกข์แล้วก็ความคืบหน้าของคดี คราวนี้มาดูความเคลื่อนไหวของเหล่าบรรดาบอสกันบ้างค่ะ มาเช็คชื่อกันหน่อยเพราะว่า 2 วันที่ผ่านมาเหล่าบรรดาบอสเนี่ยเดินทางทั้งแถลงข่าวให้สัมภาษณ์แล้วก็มาพบกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เองมีทั้งบอสแล้วก็ดารามาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้รวมแล้ว 6 คนค่ะ มีทั้งบอสพอลนะคะนายวรัตพล คุณแซมยุรนันท์คุณมินพิชยา บอสปีเตอร์ บอสหมอเอก ส่วนวันนี้ก็มีคุณกันกันตถาวร ซึ่ง 6 คนที่กล่าวชื่อไปนี้นะคะ ก็มีผู้เสียหายแจ้งความระบุชื่อเอาผิด จึงทำให้สถานะของทั้ง 6 คน ณ เวลานี้เท่ากับคือผู้ต้องหาค่ะ ส่วนแม่ทีมหรือว่าแม่ข่ายนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ชื่อเล่น ก็ยังไม่ได้มีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาผิด แต่หากว่ามีหลักฐานแล้วสาวไปถึง ก็อาจจะทำให้ถูกพิจารณาออกหมายเรียก หรือว่าออกหมายจับได้ค่ะ ซึ่งเหล่าบรรดาแม่ข่ายนี้เบื้องต้นมีรายชื่อ 8 คนที่เป็นชื่อเล่นนะคะ มีทั้งปัน สวย จอย โซดา โอม วิน หญิง ป๊อป และพลอย ซึ่งก็เป็นภรรยาของคุณกัน ฟังเสียงเพิ่มเติมกันค่ะ
ฉ้อโกงประชาชนตอนนี้ถือว่าเข้าหรือยังครับ หรือพรบแชร์พรบคุ้มครองผู้บริโภค3อันนี้เข้าหรือยังฮะ
ก็ขออนุญาตว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับดูเพื่อความรอบคอบนะครับแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับในส่วนนี้ก็ต้องขอเรียนว่าทุกอย่างเนี่ยเราดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับตรงนี้ครับผม
คุณพลอยภรรยาคุณกันเรามีข้อมูลไหม
ท่านรองครับ ตกลงว่า ทั้งพอลแล้วก็ดาราทั้งหมดเนี่ย ตกลงว่าตกเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกผู้เสียหาย เราต้องแจ้งว่าเขากระทำผิดอะไร
เป็นเขาตกเป็นผู้ต้องหาตรงนี้ครับเขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วผู้ถูกกล่าวหาครับผม
สรุปจะให้เรียกว่าอะไร ปัจจุบันนี้คือผู้ต้องหากระทำความผิดตามประมวลกฎหมาย
เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ครับผม
อาญา
ครับเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับในฐานะของผู้ต้องหาครับแล้วเราก็สอบปากคำเขาไว้ในฐานะของผู้ต้องหาครับผม
ท่านครับตอนนี้ยอดความเสียหาย266 ล้านถ้ามันไปแตะ300
ครับผม
ล้านเนี่ยคดีจะหลุดไปอยู่ในมือของ DSI ไหมครับ
หลักเกณฑ์มัน DSI คือ100 ล้านนะครับ100 ล้านที่ถ้าผมจำไม่ผิด
อย่างนี้ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์เลยไหมฮะ
จริงๆเข้ามาแล้วครับครับผม
งั้นแปลว่ามีความเป็นไปได้ที่คดีอาจจะต้องพิจารณากันกับ2หน่วยงานอย่างนั้นไหมฮะ
ก็จริงๆอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อวานนะครับว่าทาง DSI เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการคู่ขนานแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับในส่วนนี้คือจริงๆเรามีการทำงานร่วมกันถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยสำนวนจะต้องไปอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายใดนะครับหรือหน่วยงานใดเนี่ยก็มีความพร้อมแล้วก็ไม่กระทบกับรูปคดีและที่สำคัญก็ไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้ซึ่งเราก็ยังสามารถรับแจ้งความได้แล้วก็สามารถส่งให้ DSI ได้นะครับตรงนั้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินการระหว่าง2หน่วยงานก็คือ DSI แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นไปโดยราบรื่นด้วยดีนะครับทุกๆคดีครับผม
ยังคงรับแจ้งความต่อเนื่องนะคะ 4 วันที่ผ่านมา
ค่ะ
740 คนแล้ว ไม่รู้ว่าต่อไปเรื่อยๆ จะมีกี่คนรวมถึงมูลค่าความเสียหายจะไปสุดอยู่ที่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ
ส่วนภาพที่เห็นคือการไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายค่ะของคดี The Icon Group นะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปบุกค้นกันรวมประมาณ 9 จุดทั้งในพื้นที่ของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยก็มีรายงานข่าวเบื้องต้นที่บอกว่าพอไปดูแล้วภาพสินค้าน้อยเหลือเกิน
อืม
มันไม่สอดคล้องกับรายได้ที่เขาบอกว่าได้แบบมหาศาลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เจอของแค่นี้เอง ก็เลยเกิดคำถามเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามทางเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะคะก็บอกว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียด ในการที่ไปบุคคลตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายของ The Icon Group ได้ เดี๋ยวรอเรื่องของหลักฐานที่แน่ชัดชัดเจน
ค่ะ
ก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะก็แน่นอนส่วนหนึ่งที่อาจจะยังไม่สามารถเปิดเผยได้ก็เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของรูปคดีนั่นเองนะคะ